เออ
มึงเหลือ
เออเวอร์มาก ไอ้สัตว์ มึงตบหัวกูเมื่อกี้ดีนะมึงไม่ตบหมวกกันน็อกกูหลุดไอ้สัตว์
อะไรนะ
ดีนะมึงไม่ตบหมวกกันน็อกกูหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
อะไรว่าทดสอบเทสหนึ่งสองสาม
เจะสอบหนึ่งสองสาม หมวกกันน็อกนะเว้ยไม่ใช่คำโพง
อะไรของมึงครับ
นี่ <laughs> นายแม็กนายแม็ก นายแม็กอยู่บ้านเฮ้ยมันป่าเสื้อป่าผ้าวะเฮ้ย
อะไรอะไร เดี๋ยวกัน
เอา เอาไอ้สัตว์ เอามันมืดขนาดนี้เลยเหรอ เปิดไฟแป๊บหนึ่ง เออ ไฟแจ้งเกินนะ โอเคฮะก็ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียล ของ Wutzy Story กันด้วยนะครับผมที่แบบตาไม่ตาไม่แหกหรอกแหวกแต่ หีกันด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้ก็จะพาฟีโน่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ร้านช่างกันนะฮะผม พอดีรถมันวูบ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 อะไรไงไม่รู้อ่ะบิดแล้วมันชอบวูบวันนี้ก็มากับดันพีเหมือนเดิม
ไม่ได้ถาม
ตัวปวดของกู
ไม่ได้ถามครับ
อ้าว อ้าวแล้วกูพูดกับใคร <laughs> แล้วกูพูดกับใครนั่น
ไม่ได้ถามครับ
อ้าว เออจบไอ้สัตว์ อือหือ
บอกเว้ยเอา
ขอโทษครับผมขับไม่เป็นขับรถไม่
ว่ามึงด่ามันมึงด่ามัน มึงด่ามัน
<laughs> โอ้
ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากน้องรัก
ไอ้เหี้ย <laughs> กูคิดมากนะ
อ๋อเลยค่ะเลยค่ะ
ช่างจะเปิดไหม
ท่านเอาบีบแล้ววุฒ
ปิดหรือเปิด
หยวกหยวก
อ้าว
ไม่มีใครมีก็ปีแล้วกันอ่ะโอ้ยฮะ
ปิดแล้ว
คือมันเป็นอีกร้านที่เราเบอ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 
<laughs>
ดูไม่ต้องฟัง
จะมาจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ร้านช่างปิด <laughs> ไปไหนดีเนี่ย
ไอ้โดนไปชาวบ้านเหี้ยมึงเอาเหี้ยอะไรนะ
ไป
ไอ้แม่นโอ้บ่แม่นบ่แม่นหิวข้าว
โอ้โหเอาอีกแล้วมึง
หิวข้าวอีกฟ้า
เอาหิวข้าวมึงก็ซื้อข้าวแดกดิ
หิว ข้าวโมโหหิวแล้วนะเดี๋ยวกูส่ง
<laughs> เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย มึงหิวข้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
มึงหิวข้าวขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่หิวเหี้ยอะไรกูหิวตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วไอ้สัตว์กินเนื้อย่างเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานปุ๊บกลับขึ้นมาหิวข้าวเลยเหี้ยมองหาพ่อ
อ้าว ต้องต้องรีบกลับบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องรีบก็ได้
one two three go
ไม่ต้องรีบก็ได้
อ่าโซเฟอร์กำลังจะรีบให้
ฮะ
โซเฟอร์กำลังจะทำการเร่งเครื่องให้
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวตาย
รถบรรทุกอยู่ข้างหน้ามีอะขับไปชนก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเทวดาตัวน้อยนะเดี๋ยวเป็นเทวดาตัวน้อยไม่เอา
เออ <laughs> นี่
เทวดานั่งรถสิบล้อไหม
ไม่เอาไอสัตว์ก็น่ากลัวเกิน
เอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้เหี้ยกูเล่นไอ้สัตว์ไปแวะร้านค้าก่อนโอ้ไม่ซื้อดีกว่าโดนเหี้ยกินเหล้า
ชอบ โอ้
ร้านกินเหล้าวะ
จนปะเอาสักกลมก็ดีนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอาสักคนก็ดีเหี้ยแดกเข้าไปคายออกมาต่อย
ไม่มันต้องผสมกับน้ำโค้กมาถึงอร่อย
แต่ไม่มาสุภาพเพียวๆก็อร่อย
เพียวๆก็แซ่บ
อะไรกันนะเนี่ยท่านผู้ชม เอ้า
มันพา
ว่า
ท่านผู้ชมมันจะพาผมกิน
ว่า
ไอสัตว์รถกูใส่มาเลย ท่านผู้ชมมันพาผมไปไปกิน
เออแดะแดะแดะ
มัน อืมกูไม่พูดก็ได้วะเดี๋ยวติดเหลือง มึงจะอ้วกทำไม สี่ หมาน้อย หมาน้อยคอยซาโอ้ เราจะพาบักแดงมาพิชิตความมืดกันนะฮะ เฮ้ยไม่มืดแล้วนี่หว่ามีไฟแล้วนะอ้าวไอสัตว์มืดอยู่ดี
เจ๊เจ๊เจ๊ตึกว่ะตึกว่ะ
ตึงยังไง ก็ไม่เข้าใจว่าตึงไงท่าน
เจ๊เจ๊เอาเรื่องจาก เฮ้ยไม่ต้องรีบกูจะจอดเล่นก่อน
เอาไอสัตว์ไม่เอา ไม่ชอบทางนี้ กูไม่ชอบทางนี้ ไอ้เหี้ยน่ากลัวเกิน ทางนี้มันเป็นมันต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดเล่นก่อนไม่ต้องรีบไอ้สัตว์ทำงานอยู่
ทำงานอะไรทำงานใต้คอมเมนต์อ่ะ
ช่างภาพครับช่างภาพครับช่างภาพออนไลน์
มันมีได้วยเหรอวะ
มีครับมีครับ ผมเป็นผู้ผลิตคนแรก
ผู้ผลิตอะไรผู้ผลิตอสุจิอะ
เออผู้ผู้แพร่กระจายคนแรกผมเป็นผู้แพร่กระจายคนแรก
แพร่กระจายโควิด
ไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องงงต่อย
โอ้
เฮ้ยบอกว่าจอดเล่นก่อนไอ้เหี้ย
อาจอดจอดเล่นยังไง
เออจอดเล่นบ้านมึงก็ได้เหี้ยเดี๋ยวต่อยแม่ง มึงไม่ไหวละไอ้เหี้ย
จอดตรงนี้ อ้าว
ไม่ไหวละหลายรอบละ
โอ้ขอโทษครับท่านขอโทษลูกพี่
เออ
เออลูกพี่ลูกพี่อย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ
เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย
โอ้ลูกพี่อย่าต่อยผมเลยผมกลัวแล้ว
ไม่ถาม
ไอสัตว์ แม่งทำไมซิ่งเมื่อกี้ แอมโอ้เย็นไข่
อะไรอะไรของมึงมึงหลอนที่อะไร
ไม่ได้ร้อนไอ้เหี้ย โอ้รถไปเร็วเกิน
อะไรนะ
รถไปไม่กูเกือบเบรกไม่ทันเมื่อกี้เกือบพามึงมึงมึงไปประสานงานกับกระแพง
รถไฟไหม้ รถไฟไหม้บ่
ไอ้นี่
ครับ
กินข้าวกินข้าวไป
ไม่ได้ถาม
ลง